เวเนซุเอลากำลังถูกปิดล้อมโดยกองกำลังทางเรือขนาดใหญ่ที่สุดเท่าที่อเมริกาใต้เคยเผชิญในประวัติศาสตร์และจะใหญ่ขึ้นอีกจนกว่าพวกเขานำน้ำมันผืนดินและทรัพย์สินอื่นๆที่ขโมยไปจากสหรัฐกลับคืนให้สหรัฐนี่คือสิ่งที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์โพสต์เมื่อวานนี้ท่าทีที่แข็งกร้าวและเกรี้ยวกราดของผู้นำสหรัฐกำลังสร้างความกังวลของการเผชิญหน้าทางทหารในพื้นที่หลังบ้านของสหรัฐแม้ผู้นำสหรัฐจะสวมบทบาทประธานาธิบดีแห่งสันติภาพก็ตาม โดนัลด์ทรัมป์ระบุเมื่อวานนี้ว่าเขาสั่งปิดล้อมโดยสมบูรณ์และเด็ดขาดต่อเรือบรรทุกน้ำมันที่เดินทางเข้าและออกจากเวเนซุเอลาความเคลื่อนไหวนี้ถือเป็นการเพิ่มแรงกดดันต่อรัฐบาลเวเนซุเอลาภายใต้การนำของประธานาธิบดีนิโคลัส มาดูโรสะท้อนให้เห็นถึงแรงจูงใจทางเศรษฐกิจที่อยู่เบื้องหลังปฏิบัติการทางทหารของสหรัฐแม้เวเนซุเอลาจะมีปริมาณน้ำมันสำรองมากที่สุดในโลกแต่การผลิตต่ำกว่าศักยภาพอย่างมากเนื่องจากมาตรการคว่ำบาตรระหว่างประเทศน้ำมันดิบจำนวนมากของเวเนซุเอลาถูกส่งออกไปยังจีน การปิดล้อมทางเรือในครั้งนี้คือการยกระดับการเผชิญหน้าครั้งสำคัญของสถานการณ์ที่ตึงเครียดเป็นทุนเดิมและภายใต้สนธิสัญญาระหว่างประเทศบางฉบับการปิดล้อมทางเรือในลักษณะนี้อาจถูกตีความว่าเป็นการกระทำที่เข้าข่ายการเปิดสงคราม
ที่ปัญหาที่กำลังเกิดขึ้นในขณะนี้ที่รุนแรงสำหรับสหรัฐอเมริกาและเป็นข้อกังวลสหรัฐอเมริกามากที่สุด ก็คือปัญหาที่โยงเกี่ยวกับประเทศเวเนซุเอลาซึ่งสหรัฐอเมริกามองว่าเป็นประเทศที่ส่งออกซึ่งยาเสพติดเป็นภัยต่อความมั่นคงของสหรัฐอเมริกา มีปัญหาต่างๆ มากมายที่สหรัฐอเมริกามองว่านั่นแหละคือจุดนะครับ เนื่องจากว่าเชื่อมโยงไปกับกลุ่มประเทศอื่น ที่เป็นอยู่ในกลุ่มที่สหรัฐอเมริกามองว่าเป็นฝ่ายตรงข้ามของสหรัฐอเมริกาเป็นศัตรูต่างๆนะครับ โดยเฉพาะทางยุโรปก็คือรัสเซียมันสหรัฐอเมริกาก็เลยโดยเฉพาะโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยก็ไปดึงนโยบายของอดีตประธานาธิบดีคนที่ 5 ของสหรัฐอเมริกาคือประธานาธิบดีมอนโรนะฮะตั้งแต่ปี 1823
นโยบายปี 1823 ที่อดีตเอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงวอชิงตันดีซีพูดถึงคือ Monroe Doctrine หรือลัทธิมอนโรเป็นหลักการด้านนโยบายต่างประเทศที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่สหรัฐเพิ่งก่อตั้งประเทศภายใต้การนำของประธานาธิบดีเจมส์มอนโรในช่วงแรกหลักการนี้ว่าด้วยการแทรกแซงทางการเมืองของมหาอำนาจยุโรปในอเมริกาเหนือและอเมริกาใต้จะถูกมองว่าเป็นปรปักษ์ต่อสหรัฐขณะเดียวกันสหรัฐจะไม่เข้าไปแทรกแซงกิจการภายในหรือสงครามระหว่างประเทศในยุโรปแต่ในยุคสมัยใหม่ลัทธิมอนโรกลายเป็นแบบแผนที่ถูกใช้เพื่ออ้างความชอบธรรมในการเข้าไปมีบทบาทของสหรัฐในลาตินอเมริกาทั้งในรูปแบบของการแทรกแซงและการเปลี่ยนระบอบการปกครอง สะท้อนให้เห็นจาก Operation Just Cause ในปี 1989 ที่สหรัฐบุกปานามาเต็มรูปแบบเพื่อจับนายพลมานูเอล นอริเอกาอดีตพันธมิตร CIA ที่ถูกระบุว่าผันตัวไปค้ายาเสพติดและบ่อนทำลายประชาธิปไตยส่งผลให้พลเรือนเสียชีวิตหลายพันคน ลัทธิมอนโรยืนยันความเป็นผู้นำของสหรัฐในพื้นที่หลังบ้านของตนและถูกใช้เป็นเหตุผลให้สหรัฐทำหน้าที่เสมือนผู้บังคับใช้กฎหมายประจำภูมิภาคในการเข้าแทรกแซงกิจการของลาตินอเมริกาเพื่อปกป้องผลประโยชน์และรักษาเสถียรภาพตามมุมมองของตนตลอดช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมารัฐบาลสหรัฐภายใต้การนำของโดนัลด์ทรัมป์เปิดปฏิบัติการโจมตีเรือต้องสงสัยว่าพัวพันกับยาเสพติดมากกว่า 20 ลำในทะเลแคริบเบียนส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 90 คนแม้ทางสหรัฐยืนยันว่าปฏิบัติการเหล่านี้มีเป้าหมายเพื่อปราบปรามยาเสพติดแต่เมื่อวานนี้นิตยสาร Vanity Fair เผยแพร่บทสัมภาษณ์ที่ซูซี่ ไวลส์หัวหน้าคณะเจ้าหน้าที่ทำเนียบขาวชี้ว่าเป้าหมายที่แท้จริงคือการกดดันให้นิโคลัส มาดูโรก้าวลงจากอำนาจ
ส่วนสงครามต่างๆที่เกิดขึ้นในภูมิภาคต่างก็เป็นแนวความคิดที่ โดนัลด์ทรัมป์ต้องการที่จะสร้างผลงานต่างๆขึ้นมานะครับอันนั้นก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เขามองว่าเขาเป็น peacemaker เป็นผู้สร้างสันติภาพที่เกิดขึ้นในสงครามต่างๆความขัดแย้งตามภูมิภาคต่างๆถึง8แห่ง
ท้ายที่สุดแม้ว่าโดนัลด์ทรัมป์จะสวมบทบาทผู้สร้างสันติภาพและอ้างถึงความสำเร็จในการยุติการเผชิญหน้าในบางพื้นที่แต่สันติภาพระยะยาวยังคงเป็นสิ่งที่ต้องตั้งคำถามต่อไปสุขสดชื่นสุขสมจิต ThaiPBS รายงาน